ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวของกินใน lawson 108กันเองนะคะ ซึ่งน่ารับทานมากเลยนะคะ ที่ฟ้าซื้อมาในวันนี้นะจ๊ะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้ช็อป lawson มานานมากๆเลยนะคะ ไม่เคยอัดคลิปให้ดูหรอกแต่ว่าตัวฟ้าเองอะไม่ได้ไปบ่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้เซเว่น <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้าง มาที่อย่างแรกกันดีกว่าค่ะทุกคนผิดด้าน อย่างนี้ก็ดีกว่าค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เป็นข้าวปั้นไก่เทริยากิซอสเกาหลี น่าทานมากเลย เรามาลองชิมกันดีกว่า นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้าวเขาก็จะเป็นแบบว่าสีออกส้มๆนะแบบเหมือนซอสเกาหลีเลย ไก่ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ข้าวของเขานะทุกคนมีความแบบกลิ่นซอสโคชูจังแบบชัดเจนมาก แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะ มันแบบเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมากเนาะแล้วไก่เทริยากิคือแบบให้มันเป็นชิ้นเบ้อเร่อเลยอะเป็นแบบชิ้นก้อนหนึ่งเลยอะแล้วก้อนใหญ่นะ อร่อยมาก บอกเลยว่าเพิ่งเคยกินครั้งแรกแล้วอร่อยขนาดนั้นแล้วไส้เขาคือแบบให้กินไม่จกตา อร่อยค่ะ เฮ้ยพูดเรามาที่อย่างต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะทุกคน คือแบบมันเป็นแซนด์วิชเค้กวานิลาสตรอเบอรี่นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารับทานมากเลยอะแล้วฝาได้รู้มานะคะว่าเจ้าตัวนี้เป็นสินค้าขายดีเหมือนกันนะทุกคน เป็นอะไรแบบว่าเฮ้ยไม่ลองไม่ได้แล้วแม่ นี่เลยค่ะทุกคนเป็นแซนด์วิชแล้วข้างในก็จะเป็นแบบว่าวิปปิ้งครีมใช่ป่ะแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ น้องหอมมากน้องนุ่มมากเลยนะคะ มาลองชิมกันดีกว่า แป้งนุ่มมาก ส่วนไส้คือแบบหวานหอม แต่ว่าไส้อะน้อย สตรอเบอรี่ชิ้นเล็กเนาะ มันก็จะมีสตรอเบอรี่แบบเนี้ย แบบนี้เลย อร่อย แค่แป้งก็ชนะขาดแล้วทุกคน ดีมาก มันเบา มันนุ่ม มันแบบ รสชาติดี ทำไมถึงขมวดด้วยเนี่ยโอ๊ย อร่อยมาก อยากให้ลองชิม อย่างต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นเครปเย็นสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้คือสตรอเบอรี่แบบว่าน่ารับทานมากเลยใช่ไหม แล้วอย่างหนึ่งอันนี้นะคะ เป็นครีมสตรอเบอรี่ เรามาลองแกะกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเครปเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเขามีช้อนมาให้ด้วย ดีจัง อุ้ย อะไรนี่เราก็จะกินในถ้วยนี้เลยนะคะในฝากล่องดีกว่า อย่าใช้คำว่าถ้วยเรียกว่าฝากล่องดีกว่าเราก็จะดึงแผ่นพลาสติกออกมานะจ๊ะจะให้ดูนะคะคือแบบชิ้นประมาณนี้เลยคือใหญ่มาก แล้วเราก็จะมา กินกันดีกว่าค่ะ แค่วิปปิ้งครีมก็อร่อยแล้วอ่ะ ไม่ได้จะถึงไส้สตรอเบอรี่เนี่ยนี่ไส้สตรอเบอรี่นะคะทุกคน ไส้สตรอเบอรี่ของเขาคือตัดเลี่ยนได้ดีมากถ้ากินหมดนี่คือแบบจะอ้วนตายไปเนี่ย อร่อย อร่อยจริง คือแป้งเบามากแล้วก็ครีมคือ มันดีอ่ะมันเหมือนวิปปิ้งครีมตีสดอ่ะ อร่อยเวลกูดอยากให้ลองกินนะจ๊ะอย่างต่อไปนะคะทุกคนเป็นอย่างสุดท้ายที่ฟ้าจะมารีวิวนะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคนมันเป็นพุดดิ้ง น่ารับทานมากเลยนะคะจริงๆมันมีทั้งหมด3รสหรือกี่รสก็ไม่รู้แต่ฟ้าหยิบมา2รสนะคะคือรสคาราเมลกับรส original ฝาก็จะเป็นสีดำกับสีทองนะจ๊ะเราจะมาชิมรส original กันละกันเนาะ ฟังเสียงเปิด กลิ่นคือนมๆเนาะมาเริ่มลองชิมกันดีกว่าค่ะทุกคนฟ้าชอบ packaging นะเพราะว่ามันเป็นแก้วเนาะแบบเนี้ยมันดีเลยอะ นี่ ให้ความรู้สึกแบบว่าไข่ เบาๆนุ่มๆต้องตักถึงข้างล่างนะเพราะข้างล่างมันมีน้ำเชื่อมใช่ปะ ข้างล่างมันไม่ใช่น้ำเชื่อมหรอ คือมันเป็นแบบเป็นสีแบบเนี้ยไม่หวานมากจนเกินไปทุกคนถือว่าโอเคเลยนะ นมไข่ไข่คือแบบอยากให้ลองจริงอร่อยต่อไปเรามาชิมรสคาราเมลกันดีกว่ากลิ่นก็เหมือนกับอันนี้เลยนะคะทุกคน คืออันเนี้ย original อะที่ฟ้าบอกไปคือจะไม่หวานแล้วก็จะเบาๆใช่ไหมทุกคนแต่อันเนี้ยก็จะมีความแน่นขึ้นมาหน่อยแบบนิดเดียวเท่านั้นนะถ้าใครไม่สังเกตจริงๆก็คือแบบมันก็เหมือนพุดดิ้งธรรมดาทั่วไปแต่อันเนี้ยมีความแน่นขึ้นมาหน่อยหอมกลิ่นไข่ไข่นมๆแล้วมีกลิ่นคาราเมลนะคะแล้วก็จะหวานกว่า original แค่นิดเดียวเท่านั้นเองเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานแนะนำให้ทาน original ก็จะดีแต่สมมติใครที่แบบชอบหวานขึ้นมาหน่อยแบบไม่ได้หวานจัดจนเกินไปก็แนะนำเป็นคาราเมลก็น่าลองเหมือนกันนะทุกคน ทุกคนดูดิ โอเคค่ะทุกคนของกินในวันนี้คือเป็นแบบว่าน่าลองมากเลยใช่ไหมทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองดูเหมือนกันนะเพราะมันอร่อยจริงๆบอกเลยนะคะแล้วก็ราคาคือย่อมเยามากเลยแต่ชิ้นที่ฟ้าซื้อมาก็30 บาท25 บาท39 บาทไม่เกิน40 บาทเท่านั้นนะคะหาซื้อได้ที่ lawson นั่นเองนะจ๊ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะจ๊ะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดแล้วก็ถ้าใครอยากให้ฟ้าทำของกินใน lawson อีกนะคะก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กันนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ